สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เพจรถยนต์มือ2ศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับเซลล์ก๊อฟรถสวยราคาถูกนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูเป็นกระบะ 4 ประตูนะครับ กระบะ 4 ประตูนะครับ เป็น ISUZU D'MAX 2.5 HI-LANDER นะครับ เป็นตัว Super Platinum นะครับ Super Platinum นะครับตัวนี้นะครับ รถปี 2010 นะครับ รถปี 2010 ขายเพียง 358,000 นะครับ 358,000 บาทเท่านั้นนะครับ 4 ประตูนะครับ คันนี้นะครับ มาพร้อมยางใหม่ 4 เส้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย คันนี้ต้องบอกเลยว่ารถเดิมนะครับ รถเดิมไม่มีอุบัติเหตุนะครับ เดิมสวยนะครับ สีเดิมบาง โรงงานเลยนะครับ สีเดิมบางโรงงานเลยนะครับ คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยซื้อป้ายแดงนะครับ ซื้อป้ายแดงมือหนึ่งเลยนะครับ เจ้าของลำดับที่1นะครับลำดับเดียวนะครับ เจ้าของมือเดียวนะครับคันนี้นะครับ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ นี่นะครับ รถสวยมากนะครับลูกค้า ยางใหม่4 เส้นนะครับ เปลี่ยนให้แล้วนะครับ นี่นะครับ มาพร้อมกับได้แคลิบอยด้วยนะครับ มาพร้อมกับแคลิบอยนะครับคันนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ วัยรุ่นนะครับที่หาอยู่นะครับ อันนี้เอาไปแต่งนะครับ แต่งเป็นโหลดนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยสวยเลยแหละนะครับ สวยเลยแหละนะครับ เป็นตัว Super Platinum นะครับ 2.5 Highlander DDI i-Tech นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ความสดความสวยนะครับ สีเดิมบางสีโรงงานนะครับ คันนี้นะครับ สีเดิมโรงงานเลยนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ เจ้าของเดิมดูแลรถดีมากนะครับ เจ้าของเดิมดูแลรถดีมาก รถมือเดียวนะครับลำดับที่1เลยนะครับคันนี้ รถลำดับที่1เลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจ inbox มาโทรมา ขอดูสำเนาเล่มได้นะครับ ขอดูสำเนาหน้าเล่มได้นะครับ เอกสารครบนะครับคันนี้นะครับ 358,000 นะครับ รถสวยนะครับ รถสวยมากอ่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยนะครับ ดูภายในนะครับ ดูนะฮะ อันนี้เราทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในนะครับ ภายในเราทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ประตูกระจกไฟฟ้านะครับ นี่ไฟฟ้าทั้งคันนะครับนี่ ปรับไฟฟ้านะครับนี่ พับไฟฟ้านะครับ ดูนะครับภายในนะครับ ภายในเป็นสีครีมนะครับ สีครีมนะครับ โฟกัสหน่อย นี่นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้นะครับ มาดูเลขไมล์กันหน่อย คันนี้ไมล์วิ่งมาเท่าไหร่ 207,000 นะครับ 270,223 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าผมบอกเลยคันนี้ ลูกค้าดูแลดีมากนะครับเช็คศูนย์ตลอดนะครับ เช็คศูนย์บริการตลอดนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ดูว่ามันเดิมยังไงนะครับนี่ ดูนะครับเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คโรงงานนะครับ เห็นไหมฮะ เม็ดอาร์คโรงงานนะครับ ดูนะครับนี่ เดิมๆนะครับ เดิมทั้ง4บานนะครับ น็อตเดิมนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ เดิมทุกจุดเลย คันนี้นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ภายในสวยนะครับ นี่นะครับภายในสวยนะครับ ใหม่มากนะครับใหม่มากข้างในนะครับ เราทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยนะครับแอร์เย็นเพียงเพราะเบาะสะอาดนะครับ นี่นะครับ คู่มือนะครับ book service ยังอยู่นะครับนี่ book service ยังอยู่นะครับ ครบเลยนะครับ เดิมๆนะครับรถเดิมๆรับประกันนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ 100% นะครับ โอเคนะฮะ สวยเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องกันบ้าง ว่าจะสวย แค่ไหนนะครับ คันนี้สีเดิมนะครับ ขัดสีออกพวกนี้ก็ขัดเงาก็โอเคแล้วฮะ ใช้ได้นะครับ ขัดเงาออกเป็นอันใช้ได้นะครับ นี่นะครับมาดูเครื่องนะครับ อย่างแจ๋วเลย เครื่องยนต์อย่างแจ๋วเลยนะครับ แจ่มๆเลยนะครับ น็อตเดิมฝากระโปรง ดูเลยนะครับ น็อตเดิมนะครับ น็อตเดิม ไม่มีรอยขันนะครับ ไม่มีรอยขันนะครับ เพจเดิมนะครับนี่ หมุดดำนะครับ เพจเดิมหมุดดำนะครับครบเลยนะครับ นี่นะครับ น็อตเดิมนะครับน็อตเดิมนะครับ เครื่องไม่เยิ้มนะครับ เครื่อง สวยนะครับแห้งดีนะครับแห้งดีเครื่องสวยดีนะครับคันนี้ สะอาดมากนะครับเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับเครื่องใหม่มากนะครับเครื่องใหม่มาก ทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ ถ่ายให้ดูในร่องเครื่องเลยนะครับ ไม่มีซีลไม่มีซีล รั่วนะครับซีลไม่รั่วไม่มีน้ำมันออกเลยนะครับเห็นไหมฮะ ไม่มีน้ำมันออกเลยนะครับ ให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องแห้งมาก นะครับแห้งสวยเลยนะครับ นี่ รับประกันนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะครับ D-Max Super Platinum นะครับ4ประตูนะครับ 2.5 นะครับเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ ราคา 358,000 บาทเท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมเซลล์กอล์ฟนะครับ 0897206645 ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ